คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่อง TEX ZED นะเพื่อนนะรอบเที่ยงตรงนะครับเพื่อนๆมาครับรอบนี้พี่ม้าจัดมา16,000นะเพื่อนนะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เอาออกนะครับ มารอบนี้มาเลยนะ16,000สเต็ปพี่ม้านะ300เลย รวดเร็วทันใจครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบข่าวสารนะเพื่อนนะ เดี๋ยวพี่ม้าจะมาประกาศ ชุมชนนะครับผม ว่าจะแจกวันไหนนะเดี๋ยวรอพี่ม้าว่างก่อนนะครับ10 คนเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ รู้มือกันอยู่นะครับ10 คนเหมือนเดิม เทอร์โบเลยดีกว่านะครับสเต็ปเรา ไอเทอร์โบ โอ้ยเต็มเครื่องสวยๆนะ1 เท่าตัวเหมือนเดิม จะได้ไหม โอ้โห สวยงาม โอ้โหแต่เมื่อวานโลภไปหน่อยนะเพื่อนนะ ความโลภครอบงำนะครับผม แต่เมื่อวานบวกทั้งวันนะเพื่อนนะ แต่เกือบทุกเบ็ดนะครับ ที่พี่ม้าจัดนะเมื่อวานนะ โอ้ย เสียดายเมื่อกี้โล่แถวแรกนะ แล้วดูโล่มาแบบนี้ เดี๋ยวล้างลายก่อนนะครับผมมา10 ทียาวๆไปเลย <laughs> ล้างลายเหรอ5 ทีก่อนละกัน โอ้โหแล้วยังไหลเลยครับผม โอ้ยอีกแล้วนะเพื่อนๆนะอีกแล้วครับ เพื่อนๆอยากให้พี่ม้าจัด bet เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม รอบนั้นเพื่อนๆขอ bet 3,000มาพี่ม้าก็จัดให้ไปแล้วนะครับผม จัด bet 3,000ไป3วันเอ้ย2วันนะเพื่อน ประมาณ3คลิปนะครับพี่ม้าจัดไป จุกๆเลยนะแล้วแตกด้วยนะครับผม โอ้แต่ตอนนี้เรามาลุ้นกันก่อนดีกว่านะเพื่อนนะ ว่ามันจะบวกหรือเปล่า มันทำทรงเหมือนจะดีนะ โอ้โหเอาแล้วไงเอ่ย ดาบต่อเออ ไม่โดนว่ะ30ทีนี้โดนนะเพื่อน มันน่าจะยาวไปนะครับ มาได้เวลาเบ็ดที่เราชอบแล้วนะครับ โอ้ย มาทันเวลาพอดี สวยงาม มาทันเวลามาทันองุ่นมา โธ่ องุ่นมาเผื่อจะได้ไหลนะ โอ้ยโอ้โห เข้าข้อแล้วตอนนี้ อย่าบอกนะว่า750อุ้ยสวย อย่าบอกนะว่า750แตก2วันน่ะ เจอกันโอ้โห โคตรงาม บอกเลยว่าโคตรงาม โอ้โห ดาบเต็มเครื่องไหลฟรีครับ แล้วก็แตกไม่หยุดนะเพื่อนๆ <laughs> หวานเจี๊ยบแบบนี้ พี่ม้าละชอบ โอ้โหมาครับ กำไรเกือบ1เท่าตัวแล้วนะครับผม จัดจ้านในย่านนี้เลย โอ้เก่งจริงไม่ฟรีอีกอ่ะ750มันแตกว่ะ แต่ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงนะ เฮ้ยมันเริ่มแบบว่า มันเริ่มแบบ กินนิ่มๆแล้วนะเพื่อนๆเนียนๆนะ กินแบบเนียนๆ10 ที หลังจากดาบเต็มเครื่องแล้วหายจ่อยเลยครับ ดาบสักตัวนะ เออ มา กำไร1เท่าตัวแลเราแลคงจะยากว่ะ เฮ้ยแต่ไม่ยากหรอกแบบนี้ <laughs> กำไร โอ้ยบ่นปุ๊บแม่งมาเลยนะเพื่อนๆอะไรวะเนี่ยมันได้ยินเราหรือเปล่า มาครับ อีก2,000พอ เท่าไหร่วะทั้งหมดต้อง กำไร1เท่าตัวก็ต้อง32,000อีกนิดเดียวนะเพื่อนนะ มาครับ เอาใจช่วยพี่ม้าด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็ สวย ไหลโล โลมาก็แจกันก็ได้10 ทีครับ โอ้โหไม่น่าจะถึงแล้วนะ แม่งดันยากว่ะ โอ้ยดาบเพียบ โอ้ยสวยช็อตนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรสวยนะเพื่อนมาครับโอกาสเรามาแล้วนะ โอกาสเรามาแล้วของฟรี4 ที สวย เลิก <laughs> เลิกครับ <laughs> โอ้โห750 <laughs> โอ้โหพอดีเลยว่ะเพื่อนๆ พอดีเลย โอ้ย อ้าวยังต่ออยู่นะ โอ้โหแล้วดู จะตัดเศษนะเพื่อนๆมันก็ยังแตกอยู่นะครับ มากดแบบให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ เพราะว่าพี่ม้าตั้งเป้าไว้แล้วมันได้แล้วนะครับ มาดัน75ต่อ โอ้โหโลสักตัวนะ น่าจะไม่ไปแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้ก็แค่นี้ละกันนะคะเพื่อนๆนะ โหรอบแรกของเรา1เท่าตัวทำสำเร็จอีกเหมือนเดิมนะครับผม กับเบ็ด750สเต็ปพี่ม้านะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ม้าด้วยละกันนะครับ แล้วมาเจอกันรอบ6โมงนะรอบนี้พี่ม้าไปก่อนสวัสดีครับ